มาวันนี้ ทำอะไรกันดีครับวันนี้นะขึงขังเป็นพิเศษนะวันนี้ นะครับก็สำหรับวันนี้ผมจะพาไปทำอีกงาน เป็น ก่อนที่เราจะไปทำเราจะไปหาหนูก่อนนะครับอันนี้ผมจะพาไปหาหนูนะครับ น้ำลาย <laughs> วันนี้ผมจะพาไปหาหนูหนูที่เราจะไปหาก็คือเป็นหนูแบบตามป่าอ้อยอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับนี่ช่วงนี้ก็มืดแล้วนะเดี๋ยวเราพาไปหาหนูช่วงกลางคืนกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมปรับเวลาก่อนนะ หาหนูช่วงกลางคืนครับมา ทุกคน นี่เลย มา หนูวันนี้ที่เราจะไปหาก็คือป่าอ้อยนะครับช่วงนี้ก็ดึกแล้วอันนี้ก็เป็นรถเจ้าแคทก็เอาไว้อย่างนี้แหละนะครับ นะ เอาเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะหาหนูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาตัดอ้อยด้วยนะครับซึ่งข้าวมันเกี่ยวไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งข้าวรถเป็นไรก็ไม่รู้เกี่ยวข้าวก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับป่าอ้อยของเราอยู่ข้างหน้านี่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 ผมมาทำคลองทำหนูแล้วนี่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 คือป่าอ้อยของเรานะครับเดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนแล้วกันนะครับ นี่หนูหนูหนูหาหนูหาหนูนี่ใครเคยหาหนูตอนกลางคืนบ้างครับหาหนูตามป่าอ้อยอ่ะผมเคยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอ่ะ ไปหาเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นรายการหาหนูให้ดูนะครับนี่ครับ มาหาหนูครับนี่หาหนูในป่าอ้อยครับอ้อยพอตัดแล้วนะเดี๋ยวผมจะพามาตัดด้วยตอนเช้านะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่านะครับเราก็มาหาหนูกันนะครับนี่หาหนูในป่าอ้อยเราก็เดินตามป่าอ้อยไปเลยครับนี่ เดินตามป่าอ้อยแล้วมันต้องที่จริงต้องมีผาด้วยนะครับมีผาแล้วก็ มีผายิงหนูอ่ะเป็นเหมือนปืนอะปืนยิงหนูนะครับปืนยิงหนู เนี่ยเดี๋ยวพาเดินเข้าป่าอ้อยครับนี่เดินเข้าไปเลย ไอ้เหี้ยกูหลงแน่ๆเลย เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมหลงแน่ๆเลยผมว่าเนี่ย ดูดิดูดินดิมีหนูไหมเนี่ย มีหนูไหมอ่ะ พี่หนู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 อยู่ไหนหนู โอ้ยหนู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  อันนี้คือหาหนูนะครับหาหนูนะ หาหนูนะคุณเนาะมีหนูไหมพี่ โอ้เราจะหาหนูไปถึงเช้าเลยนะครับนี่คือวิธีการหานี่เราต้องถือเราต้องมาทำคลองให้เราเดินนะครับแบบถากออกให้เหลือแต่ดินอ่ะแบบไม่ให้มีเสียงแม้แต่นิดเดียวนะเวลาหาหนูนะห้ามมีเสียงเลยนะครับห้ามมีเสียงแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ คือเวลาหาเนี่ยไอ้เหี้ยกูเดินไปทางไหนวะเนี่ย เอาเดี๋ยวมันก็ทะลุเองเลยมั้ง เฮ้ย เอ้ยทะลุเถอะไอ้เหี้ยทะลุเถอะ เฮ้ยทุกคนเอาทะลุแล้ว นะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมปรับเวลาให้เร็วๆก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเราจะ ลุย เกี่ยวตัดอ้อยในตอนเช้าแล้วกันนะครับผมนะวันนี้ตัดอ้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปเกี่ยวนะครับเกี่ยวข้าว โอ้ได้เป็นได้หนูเลยว่ะ เดินหาหนูนะครับนี่ หาหนูตอนกลางคืนนะไม่ได้หนูเลยว่ะดูป่าอ้อยเต็มเลยนะ อ้อยเราก็โตไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะมาตัดกันนะครับผม นี่อ้าว หนู อ้อยตรงนี้มีสองป่านะครับมีสองป่าด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างรกพอสมควรนะครับ ดูดิไอคนปลูกมันปลูกบ้าบออะไรเหลือพื้นที่เยอะแยะเลยเนี่ย <laughs> นะครับโอ้ยอ้อยไม่รู้ว่าผลผลิตจะได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับก็ลองตัดดูแล้วกันนะครับ เนี่ยอ้อยทำได้สมจริงมากเลย อันนี้เป็นใบอ้อยนะครับ เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีหนูเลยวะที่จริงอ้อยรกขนาดนี้มันต้องมีนะครับต้องมีหนูนะ เนี่ยก็คือเดินเดินอย่างนี้เลยครับเดิน วิธีหาหนูนะแถวบ้านผมนะ คือเดินแบบนี้เลยนะครับคือเดินแบบนี้เลยตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ข้าวเกี่ยวไม่ได้นะทุกคนนะแบบนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ เนี่ยก็คือเดินหาหนูแบบนี้เลยครับที่จริงต้องเดินตามป่าอ้อยนะ เนี่ยข้าวมันเกี่ยวไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไรนะครับ มัน ผมไม่รู้จะทำไงแล้วนะเดี๋ยวไปเกี่ยวแบบนู้นกันดีกว่านะแบบนี้ก็ต้องเกี่ยวก็ได้ แบบนี้ตัดอ้อยนะแบบนี้หาอ้อยเดี๋ยวหาอ้อยหาข้าวโพดนะครับ ดูดิ เกี่ยวอ้อยนะตัดอ้อยตัดข้าวโพดนะครับดูดิ โอ้ย ที่จริงต้องมีหนูนะครับเนี่ยหนูมันจะวิ่งมันจะมี รูของมันนะครับจะมีรูของมันนะครับโดยเฉพาะนะครับ ก็เอาไป เดี๋ยวเราไปเตรียมรถตัดอ้อยกันเลยครับนี่ครับรถตัดอ้อยที่เราจะใช้นะครับผม ว้าวว้าวผมเคยขับนะรถตัดอ้อย วันนี้หางที่เราจะใช้ก็คือเป็นหางโลเบตนะครับ เราต้องใช้โลเบตในการลากนะครับผมแล้วก็ใช้ โลเบตตัวไหนดีเอาใช้หัวตัวนี้แล้วกันเนาะ ใช้หัวตัวนี้แล้วกันนะครับก็ เลือกสี เยสสีอะไรวะอันนี้เพิ่มอะไรวะเนี่ยอุ้ยเราเพิ่มล้อเหรอ เอาอันนี้บวก700กูได้อะไรวะเนี่ย บวก700กูได้อะไรมาวะเนี่ย <laughs> เลือกสีเอาสีแดงเลยไหมนี่สีแดงสีแดงสีแดงจะได้เข้ากับรถ ไม่เอาอะสีเหลือง ผมชอบสีน้ำเงินนะผมชอบสีน้ำเงินนี่เป็นไงล่ะจัดมาเลยจัดมาเลยลูกพี่ ทั้งหมด 6,000นะครับอันนี้คือสีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสีแม็กว้าวสีแม็ก แม็กเขียวแม็กแดง เนี่ยตัดกันดีนะครับ หางที่เราจะใช้เป็นหางโลเบตนะครับก็นี่ครับหางโลเบตของเรา มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ยมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยพี่ เฮียมันจะขึ้นได้ไหมวะ <laughs> ลองดูครับลองดูถ้าขึ้นไม่ได้ก็เอาเทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ ลองดูนะครับ ขึ้นไม่ได้ก็เทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ ตี 4แล้วครับช่วงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอมันเช้าก่อนก็ได้ครับ ไหนรถของเราอันนี้รถ นี่ เป็นรถของเรานะครับเอาเหี้ยกูซื้อมาทำไม2 คันวะเนี่ย โอ้โหรวยจัดครับซื้อมา2 คัน <laughs> โอ้ยตายเถอะ เดี๋ยวเราดูมองภายในกันบ้างนะครับนี่เป็นไงล่ะสว่างสว่างชิบหายเลย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นข้างนอกกันนะครับทุกคน ไม่ต้องอ๋อ ข้างบนนี้จะเป็นที่ตัดยอดนะครับตัดยอด แต่ผมไม่รู้มันบังคับยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปถึงป่าค่อยว่ากันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่บังคับไอ้นี่ ที่บังคับให้อ้อยมันหล่นลงอ่ะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต่อหางโรเบตก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เช้าแล้วโอเคปรับเวลาให้มัน ช้าๆหน่อย นะครับอันนี้ตัดอ้อยครับวันนี้นะหาหนูแล้วก็ตัดอ้อยนะครับ <laughs> แช่ซื้อมา2 คันแม่งรวยจัดที่หายเลยวะแล้วผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย มา โอเค มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นไงวะ ขึ้นไงวะเนี่ยทุกคน กด F กด F เพื่อเปิดไฟรู้แล้วกด G อ่ะ กด G ทำไมอ่ะ กด G กด O กด O กด 9 เพื่อแมปกด Q กด Q เพื่อถอดนะครับ กด 3เดี๋ยวกด 3 วิ่งเองเหรอกด 2เฮ้ยแล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกด C เพื่อเปลี่ยนมุมมองนะครับ มันขึ้นไงวะเนี่ยเดี๋ยวผม ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นแนวข้างได้ไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็เอาไอ้เทรลเลอร์รถเกี่ยวเรามานะครับ แต่ผมคิดว่ามันต้องใช้หางโรเบตอะ ว่า ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะขึ้นได้มั้ง เนี่ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นยังไงเนี่ยต้องขึ้นรถแมคโครเท่านั้นเหรอ แม่ ขึ้นไม่ได้นะครับโอ้โหซื้อรถมาอย่างดี มันต้องถอดผมคิดว่ามันต้องน่าจะถอดพ่วงมันจะถอดยังไงวะ กด H ไหนลองกด H ดูดิมันจะถอดได้ไหม อ๋อลองกด H ดูดิ กด H ดูดิ กด H ไม่ใช่กด X กด X ก็ไม่ได้ ไอ้เหี้ยมึงให้กูขึ้นยังไงวะเนี่ยมันสำหรับขึ้นรถไถเหรอหรือยังไงวะ อ๋อเอาเทรลเลอร์รถเกี่ยวแล้วมะ เหมือนจะไม่ได้นะเอาเทรลเลอร์รถเกี่ยวแล้วนี่แหละอ๋อ ให้ตายเถอะซาร่าอ๋อ กด Y กด A กด A มันก็ถอดนะครับ ให้ตายเถอะซาร่าซื้อมาอย่างดีขึ้นไม่ได้ น่าจะต้องได้ใช้เทรลเลอร์รถเกี่ยวครับ <laughs> เอาไม่ใช่เทรลเลอร์รถเกี่ยว เนี่ย น่าจะต้องได้ใช้คันนี้ครับ ดูจากทรงแล้ว แม่งไปทุกงานยิงเทรลเลอร์รถเกี่ยวคันนี้นะครับ ทุกงานนะครับทุกงาน <laughs> นะ โอเค ไปลูกเพ่ไป เดี๋ยวเรามาขึ้นข้างนอกกันนะครับผมคิดว่าผมไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ วันนี้ตัดอ้อยครับวันนี้นะวันนี้ตัดอ้อยนะ ตัดอ้อยล่อเวลาไปเกือบ ครึ่งคลิปแล้วนะ <laughs> นะเราไปหาหนูอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เอารถ เกี่ยวข้าวรถตัดอ้อยนะครับรถตัดอ้อย นี่ผมจะขับมองในรถให้ดูเดี๋ยวพาไปตัดให้ดูนะครับ จอยสติ๊กอย่างสวยเลยแถวบ้านผมก็มีนะครับ เราจะถอยหลังขึ้นแล้วกันนะครับ ว้าวโอ้ มีเป็นแท็กยางและแท็กเหล็กวะเนี่ย น่าจะแท็กเหล็กนะครับ แต่ดูเหมือนแท็กยางเลยว่ะ โอเคพอดีเลยว่ะเหลือนิดเดียว ต้องให้คนบอกนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นเป็นแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้วะชิบหายแล้วทุกคน เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เราจะเดินทางไปยังไงเนี่ย ประเด็นนะครับประเด็นคือเราจะเดินทางไปยังไงกันนะครับ เฮียแล้วไงขึ้นรถไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้ อย่างเฮียอะไรครับผม ขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้ครับ คือผมอาจจะกะไม่ถูกนะครับในกะได้แล้ว คือมันเหยียบได้แล้วนะครับ โอเค อ้าวแล้วกูเหยียบได้แล้วแต่ทำไมมึงไม่ขึ้นไม่ได้วะเนี่ย อ้าวเหยียบได้แล้วแต่ขึ้นไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเนี่ย อ๋อข้างหน้ามันอันนี้เหรอ ชิบหายแล้วไงครับ ผมว่าเราต้องเดินไปอ่ะดูจากทรงแล้ว มันความเร็วมันเท่าไหร่วะเนี่ย กูจะเดินไป ความเร็วมันเท่าไหร่วะนะ ไปครับเดินเองก็ได้ครับแม่อะไรวะเนี่ย ความเร็ว20โอ้ยตายเถอะลูกพี่ไกลอยู่นะลูกพี่นะ มันวาร์ปได้หรือเปล่าวะ ผมไม่รู้ว่ามันวาร์ปได้หรือเปล่าวะ โอเคครับย้ายรถอันนี้แบบนี้แหละเอาย้ายกันไปแบบนี้แหละ กูวิ่งเอาก็ได้วะถ้าไม่ได้อันนี้เนาะ ถ้าไม่ได้ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่ได้ถ้าขึ้นไม่ได้อะเทรลเลอร์มันขึ้นไม่ได้นี่ผมไม่มีเทรลเลอร์แล้วนะครับ หรือว่ามีอยู่วะ ผมมีเทรลเลอร์หรือเปล่าวะอ๋อเนี่ยผมมีหัวอยู่แต่ ไม่รู้ว่าเทรลเลอร์นี้มันจะบรรทุกได้หรือเปล่ามัน อ๋อมันจะบรรทุกได้หรือเปล่าวะ อันนี้ก็บรรทุกไม่ได้นี่ครับ โอ้หนักใจจริง <laughs> เราจะวิ่งเอาแล้วกันนะทุกคนนะผมจะวิ่งเอานะครับก็ไม่รู้จะบรรทุกยังไงอ่ะ คือไม่รู้จะเอารถอะไรมาบรรทุกอ่ะนะน่าจะต้องวิ่งเอานะครับถือว่าไกลพอสมควรนะ ไกลอยู่นะครับไกลอยู่ไกลมากๆเลยแหละ อันนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดนะครับไร่ข้าวโพดถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับเกี่ยวเป็นปีอ่ะ เนี่ยเกี่ยวเป็นปีอ่ะกว่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาตัดแล้วกันนะครับคลิปนี้ย้ายนะครับคลิปนี้ย้าย เดี๋ยวคลิปนี้จะย้ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาตัดแล้วกันนะครับโอเค เอามาความเร็ว20นะครับ ความเร็ว40ผมก็วิ่งมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหมันขึ้นไม่ได้แล้วมันต้องวิ่งเอานะครับ ค่าจ้างนี่ต้องสูงนะครับ ถึงจะวิ่งเองได้เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นโดรนนะอันนี้เป็นโดรนนะทุกคน อันนี้เป็นโดรนนะครับ นี่อันนี้เป็นโดรนนะครับที่วิ่ง เป็นโดรนเป็นโดรน เอ๊ะเหมือนโดรนเลยวะเนาะ ไปลูกพี่ ไม่มีรถลากก็ขับเองก็ได้ลูกพี่เนาะไม่ได้แคร์นะครับ ไม่มีรถลากนะโอ้โหน่าเสียดายจังเลยนะครับน่าเสียดายจังเลย ก็ขับไปเรื่อยๆครับทุกคนครับอู้หมอก ข้างหลังเป็นหมอกเต็มเลยครับนะ ว้าว อย่าไปครับชิวๆนะครับแอร์เย็นๆนะครับแล้วก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มองไม่เห็นแท็กเลยนะทุกคนนะ ความเร็วนี่ใช้ได้เลยนะถือว่าแท็กขนาดนี้วิ่งความเร็วขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ แท็กเหมือนแท็กยางเลยครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแท็กเหล็กนะ ใบแท็กเล็กคลิปหาเลยครับ ดูเครื่องดูอะไรครับโอ้โหดูดิไม่เยี่ยมเลยนะครับ คันสีแดงซะด้วยเฮ้ยนาฬิกาสีแดงซะด้วย นะครับวันนี้ย้ายวันนี้ นะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วแหละนะครับก็ไม่ถึงกับไกลมากนะครับก็ไกลอยู่แต่ไม่ถึงกับไกลมากนะครับ คือที่ขายรถกับที่ทำงานนี่มันไกลกันชิบหายนะครับ โอ้เราจะวิ่งไปประมาณ5 ไมล์นะครับ5 กิโล <laughs> วันนี้ครับ5 กิโล เนี่ยวิ่งอย่างเงี้ย5 กิโลนะมันไกลชิบหายเลย ผมไม่คิดว่าจะนี่ได้นะผมก็เลย ทำคลิปนะครับ รถตัดอ้อยนะครับออกงานแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตัดให้ดูละกันนะครับผม โอ้ฝั่งนี้เป็นเงาเลยว่ะ เรามาคนเดียวนะเราขับมาคนเดียวนะครับไม่มีเพื่อนมาด้วยนะครับ โอ้ว้าวไกลใช่ไหมเลย ไกลมากรถอะไรวะ รถตัดต้นไม้ผมก็ขับมาเองนะครับขับมาเองเลยนะครับนี่แหละเดินทางไกลขนาดนี้แหละ นะครับขับมาเองเลยแต่รถตัดไม้มันความเร็วประมาณเท่าไหร่40นี่แหละนะครับความเร็วประมาณนี้นะครับ30 40นี่แหละอันนี้ความเร็ว20เองนะครับ ไปคือ นู่นอย่างไกลเลยนู่นนู่นเราต้องออกขวานะครับนู่นนู่น ออกขวาไปนู่นเลยครับ นะครับ โอ้ลัดไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ <laughs> มาลัดไปเลยโอ้ วันนี้อากาศดีนะวันนี้นะครับอากาศค่อนข้างดีนะครับ ไปกันเลยไปกันโลดนะครับไปกันโลด ใครพาพูดก็ไม่รู้นะครับไปกันโลดเนี่ย ดันสุดเลยครับตอนนี้ความเร็วดันสุดเลยนะครับได้แค่นี้แหละความเร็ว คือมันเป็นรถแท็กนะครับมันก็วิ่งได้แค่นี้รถแท็กวิ่งได้แค่นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับ เร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาออกไปนะครับ เลี้ยวขวามา มีแต่ไหม โอ้แต่เป็นตุ๊ดเลย ปิ๊ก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 นะครับโอ้สายไฮดรอลิกเพียบเลยว่ะทุกคนนะครับ นี่ครับไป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 ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วลูกพี่ใกล้ถึงแล้ว ขึ้นเนินนะขึ้นเนินก็ความเร็ว20นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ขึ้นเนินที่ความเร็ว20เนี่ยใช้ได้เลยนะ มา โอ้แถวนี้เป็นป่าหมดเลยนะครับ ไปตัดอ้อย2 ไร่นะวิ่งมาอย่างไกลครับ <laughs> ตัดอ้อยนิดเดียวนะครับแม่ตายเดี๋ยวซอล่อ ตัดอ้อยนิดเดียวนะคลิปนี้น่าจะลงเที่ยงนะครับน่าจะลงเที่ยงนะ คลิปนี้นะครับน่าจะลงเที่ยงนะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวดูตอน5 โมงนะครับ ตอน ไอเนี้ยตอนตัดนะครับดูเดี๋ยวดู5 โมงนะครับทุกคน ก็ใจเย็นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูตอน5 โมงนะครับคลิปตอนตัดนะ เดี๋ยวตอนนี้ลงเที่ยงนะครับลงตอนเที่ยงแล้วกันนะครับย้ายรถ ไอ้อะไรล่ะ รถตัดอ้อยนะครับขับไปเองเลย แม่งขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้หางโรเบิร์ตก็ขึ้นไม่ได้หางรถเกี่ยวก็ขึ้นไม่ได้ ขับเองเลยสิจ้ารออะไร <laughs> ขับเองเลยครับ เราจะไม่ง้อใครนะครับดูนะครับป่าอ้อยอยู่ในหมู่บ้านนู่นครับนะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะปลูกอ้อยแม่งหมดให้หมดเลยครับปลูกอ้อยกับข้าวโพด นะครับไม่ต้องเกี่ยวแล้วไอ้ข้าวด้วยเกี่ยวไม่ได้ดีนัก <laughs> ดูดิป่าอย่างใหญ่เลยครับเนี่ยที่อย่างใหญ่เลยครับแต่มันเกี่ยวไม่ได้อะผมไม่รู้มันเป็นไรนะครับ คือรถธรรมดาน่าจะเกี่ยวได้นะแต่รถใหญ่มันเกี่ยวไม่ได้ครับเดี๋ยวเราไปเกี่ยวแมปนู้นก็แล้วกันเนาะอ้อยไอ้ข้าวอะนะครับ โอ้ วิ่งมาไกลขนาดนี้ต้องเช็ค track แล้วครับนะ เช็ค roller เช็คอะไรแล้วร้อนหมดแล้วผมว่านะ <laughs> น่าจะร้อนหมดแล้วนะครับแหมต้องเช็คนะครับ วิ่งไกลขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็น track ยางก็ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้า track เหล็กนี่โอ้โห ต้องเช็คระนาวเลยครับวิ่งไกลขนาดนี้ครับ เดี๋ยวนะครับขึ้นเนินไป เอา เรามาแอบฝั่งนี้ดีกว่าต้นไม้เยอะ นะครับ อ๋อน้องกดนานก็ปวดนิ้วนะครับ สวัสดีลูกพี่มีอ้อยตัดไว้ลูกพี่ คือเราจะอยู่ตรงนี้อีกนานนะครับนะเราก็เลยวิ่งย้ายมาเลยครับนะ เราจะอยู่ตรงนี้อีกนานมากเลยนะครับก็ มันจะ เดี๋ยวเขาจะทำอ้อยเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้หมดเลยอ้อยนะครับ อ้อยกับข้าวโพดอะทำให้หมดเลยมาถึงแล้วลูกพี่ แป๊ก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  หาทางเข้าก่อนแล้วกันนะครับหาทางเข้าก่อนแล้วกันเข้าตรงไหนมาเข้า ทางนี้เหรอ ข้างหน้ามีทางเข้าไหมเปล่าวะ อ๋อน่าจะมีนะผมคิดว่าน่าจะมีนะเพราะว่าผมเคยมาอยู่ ผมคิดว่าน่าจะมีอ่ะ คิดว่าน่าจะมีนะทางเข้านะครับ ไปถึงแล้วครับถึงแล้ว เวลานี้ก็8 โมงนะครับนะ8 โมงก็รถมาถึงพอดีก็ กินข้าวเสร็จพอดีก็ทำงานเลยแล้วกันนะครับฝั่งนี้เป็นไรนะอ๋อฝ้ายเหรอนู่นรถตัดไม้ผมขับมา นี่ไงทางเข้านี่ไงป่าอ้อยของเรานะครับ นี่อ๋อป่าอ้อยอยู่ตรงนี้ โอเคจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอ้เป็นที่โล่งพอดีเลยว่ะ เป็นป่าหญ้าเป็นที่โล่งพอดีเลยแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวไปย้ายเอารถ ลากข้าวนะครับ ผมจะไม่เอาพ่วงแล้วกันนะครับเพราะว่า มันจะอันนี้มันจะเพราะว่ารถพ่วงมันต้องขับไปด้วยกันนะครับนะมันต้องขับไปด้วยกัน นี่ ก็ เฮ้ยมันเลือกสีได้เหรอวะ เฮ้ย อ๋อเลือกได้แต่สีแม็กเย็ดเค โอ้ยเย็ดเคเลือกล้อได้ด้วย เอายางใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับนี่แม็กเขียวแล้วกันเนาะ จัดมาดิลูกพี่ นะผมจะไปขับเอารถ ไหนอะรถ ในรถ10 ล้อรถ10 ล้อ คือเราต้องใช้10 ล้อลากนะครับ10 ล้อ ไป แล้วครับเดี๋ยวย้ายวันนี้ย้ายรถเฉยๆนะทุกคนนะวันนี้ย้ายรถเฉยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปตอน ทำงานเดี๋ยวเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับวันนี้ย้ายรถนะครับวันนี้ย้ายรถไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ ถ้าอยากดูก็ดูถ้าไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ย้ายรถเฉยๆนะครับ เหยียบข้าวแม่งเลย ไม่ใช่ข้าวแล้วเป็นหญ้าอะไรนี่แหละเป็นพืชพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อู้รถเป็นขับเร็วชิบหายเลยว่ะเป็นร้อยอะทุกคน อู้เร็วชิบหายเลยว่ะ เร็วมากเลยนะครับนี่ <laughs> อู้เย็ดเย็ดโอ้เย็ดเคโอ้ว้าวสวัสดีครับ ทางไม่ต้องวิ่งตามฮะวิ่งตามใจ <laughs> นะครับว้าว โอ้ โหนะครับ อย่าไปชนต้นไม้นะไอ้ต้นไม้ที่เป็นพุ่มเนี่ย ผมเคยชนแล้วกดวิ่งเพลินๆเนี่ยไปโดนต้นไม้โอ้โหจอดทิ้งนิ่งเลยเสียเวลานะครับ อ๋อทางขนาดนี้เหยียบเป็นร้อยนี่สุดยอดเลยนะ วันนี้ผมจะไม่ใส่พ่วงแล้วกันนะครับผมจะใส่แค่ มาแค่ตัวมันนะครับ อ๋อดูไฟคิดว่าผมจะขับเซียนสักแค่ไหน ทางขนาดนี้ ดีนะมีรถสวนมาเนี่ยอย่าคว่ำนะเว้ย ไปถึงแล้วสวัสดีลูกพี่ อ๋อแต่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 นะ ไหนอะทางเข้าอยู่ไหนอะ นี่ทางเข้าอยู่นี่ นี่ไงล่ะทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยไอ้เชี่ยชนอะไรวะเนี่ย ชนต้นไม้อะชนกิ่งไม้เหรอ โอเคเข้าได้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นหลุมนะลูกพี่สวัสดีครับโอเคเรียบร้อยครับถึง หน้างานไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะใช้ในการ ตัดอ้อยแล้วกันนะครับนี่วันนี้มี2คันนะตัดอ้อยตรงนี้แล้วกันนะครับผม อ้อยก็แก่แล้วนะครับไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตัดอ้อยกันนะครับก็เดี๋ยวจะลงงานในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับโอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะขออภัยด้วยวันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวลงตอนเที่ยงให้ดูนะครับก็ เดี๋ยวคลิปตัดลงตอน5 โมงนะครับประมาณ5 โมงโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ